จากปลาที่มีวิวัฒนาการมากกว่า 200 ล้านปี จากปลาที่มีหลักฐานอายุยืนยาวมากที่สุดในโลก จากชื่อเสียงเล่าขานแห่งทะเลสาบแคสเปียน จากความเชื่อของชนชั้นสูงและกษัตริย์แห่งรัสเซียและโรมัน จากบันทึกราชบรรณาการของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชและจักรพรรดินโปเลียน ถูกสืบทอดจากยุคสู่ยุค เป็นเคล็ดลับความงามอันล้ำค่าเพื่อหญิงสาวตลอดกาล จากประสบการณ์อันยาวนานหลายปีของ Kangzen ที่ไม่เคยหยุดการค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด วันนี้ Kangzen ได้พัฒนานวัตกรรมเพื่อหยุดกาลเวลาของผิวสวย ไม่ให้ร่วงโรยและอยู่คู่กับคุณไปตลอดกาล คริสตินโคคู KviarExpert ชุดผลิตภัณฑ์ที่ผสานคุณค่าระหว่างโคไบโอคาเวียร์และสโนว์แอลจี โคไบโอคาเวียร์สารสกัดคาเวียร์เข้มข้นจากปลาสเตอร์เจียนแห่งทะเลสาบแคสเปียน และสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลแอตแลนติก มอบสารอาหารแก่เซลล์ผิวที่เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการสังเคราะห์ DNA ช่วยซ่อมแซมและสร้างเซลล์ผิวใหม่ มีประสิทธิภาพสูงในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน และลดเลือนริ้วรอยร่องลึก สโนว์แอลจี้ นวัตกรรมสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง ซึ่งเติบโตบนธารน้ำแข็งที่ก่อตัวจากหิมะ แห่งเทือกเขาเอลป์สวิตเซอร์แลนด์ ลดเลือนริ้วรอยโดยรักษาและกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน ซ่อมแซม DNA ยืดอายุการทำงานของเซลล์ และเป็น Anti-Aging Gene ต่อต้านความชราของยีนภายในเซลล์ผิว ทำให้ผิวมีอายุที่ยืนยาว ชุ่มชื้น และเรียบเนียนเต่งตึง พบกับ KviarExpert นวัตกรรมความงามล้ำค่าที่ดีที่สุด เพื่อหยุดกาลเวลาล้ำลึกถึงระดับยีน เร็วๆนี้